สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะมาพบกับข้าพเจ้าอีกแล้วเนาะเทคสตูดิโอนะมื้อนี้จะมาสอนขับรถโฟล์คลิฟต์เนาะมื้อนี้เนาะหน้าตามาเดี๋ยวเราจะอันนั้นแล้วก็เล่นเนาะไปเบิ่งกันเลยเนาะพวงมาลัยเนาะตัวนี้เนาะนี่ก็เป็นเปิด เปิดตา ตัวนี้คือเลขเนาะไปนี่จะไปหนากลางเป็นหว่างนี่จะเป็นถอยหลัง ตัวนี้เป็นเบรกมือ มาแนะนำวิธีการใส่นะตัวนี้เป็นไฟ และตัวนี้คือขึ้นลงเนาะเพราะว่าตัวนี้มันจะยกและตัวนี้ก็คือ ตัวนี้เฮ็ดให้ลากข้างหน้ามันดันเนาะเวลามันขึ้นแล้วมันก็สิเดาะขึ้นมาหน่อยเนาะเวลายก แต่ตัวนี้ก็คือ อันที่สามนี่ก็คือ มันสไลด์ใบตัวนั้นเนาะให้มันไปซ้ายไปขวาได้ก็คือตีนก็คือเบรกเนาะเบิดสองเลยแล้วก็คันเร่งจะประมาณนี้เนาะวิธีใส่เนาะโอเคเดี๋ยวจะสตาร์ทให้อันนั้นก็เลยเนาะไปกันเลยเนาะนะก็คือโค้งลงมาก็คือดันพานหนาขึ้นเนาะขึ้นแล้ว ลง แล้วตัวนี้ก็คืออันที่สองอันที่หนึ่งก็คือยกขึ้นขึ้นลงเนาะแล้วอันที่สองนี่ก็จะดันตัวนี้ออกไปกับโค้งเข้ามาหาตัวเองโค้งเข้ามาอันนี้คือสไลด์ซ้ายขวาเนาะยับไปมาเนาะซ้ายขวาเด้ไปผ่านด้านหน้าตัวนี้ก็คือเลขถอยหลังว่างไปหน้าถอยหลังจะประมาณนี้เนาะวิธีใส่เนาะโฟล์คลิฟต์ขับง่ายเนาะข้อยขับบ่เป็นเนาะแต่ก็อยากเบิ่งใน YouTube มาแล้วก็ลองขับเบิ่งเนาะก็บ่ได้ยากเนาะขับง่ายๆบ่ได้ยากยุ่งยากโอเคเนาะประมาณนี้เนาะโอเคไปแล้ว